ผมรักโซเชียล
สวัสดีค่ะพี่ขายแกซี่ค่ะตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft
โอเคก็อย่าใส่ใจกับเรื่องที่ผมเอ่อเล่นเมื่อตอนต้นคลิปโอเคอย่าใส่ใจมาเข้าเรื่องของเราเลยดีกว่าวิธีการเอ่อใส่ส่วนเกาะแค่ส่วนเดียวแต่สามารถใส่ skin ได้ทั้งตัวก็ผมก็ทำออกมาให้แล้วนี่คือผลลัพธ์เออนี่คือผลลัพธ์ของมัน อ่า ช่างสวยงาม และเรายังสามารถใส่เกาะอื่นที่ไม่ใช่ส่วนที่เราใส่ไปด้วย ช่างสวยงามเอาล่ะ ท่านผู้ชมพร้อมแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไป เอาล่ะสมมติว่าตั้งค่าทุกอย่างเสร็จแล้วมาเริ่มทำโมเดลเลยกดไปที่แก้ไขครับ และก็เริ่มบรรเลงเพลงความชิบหายได้เลย
เราได้สู้ด้วยใจที่มีความมุ่งมั่นไหมตื่นเต้นกับมันหรือเปล่า ความเสี่ยงนั้นโอ้เรามั่นใจว่ามันจะพังทลายจากความยิ่งใหญ่ ดาวที่จะระแสงโลกที่ไร้การควบคุมเพียงหนึ่งเดียวที่ได้ครอง เมื่อเราได้ขอลองความยิ่งใหญ่เมื่อเขาถึงเสียงเรียกสุดท้าย ในความมืดมิดเราจะเป็นผู้จุดประกาย ท้าทายให้รู้ว่าใครจะคว้าชัยเอาไว้ บัลลังก์แห่งนี้อยากจะมีใครครอบครองได้เราจะท้าชนที่ปลายเส้นชัย
ด้วยความเร็วระดับนี้นี่มันไม่ใช่การสอนแล้ว <laughs> ผมไม่สนนี่มันคลิปที่ไม่มีคุณภาพอย่างนี้ต้องกำจัดทิ้งเท่านั้น โอเคครับท่านผู้ชมลืมเมื่อต้นคลิปไปซะท่านผู้ชมเลือกโมเดลอะไรก็ได้ไปสักหนึ่งอย่างเช่นหมวก เกาะรองเท้าหรือว่าจะอะไรแล้วแต่ ผม เอ่อจะอัด add-on ไม่สิต้องพูดว่าอัดเป็นไฟล์ โมเดลไว้ให้ให้ผู้ชมไป add เข้าเอง และติดตั้งเองมันจะง่ายกว่าเชื่อผม ถ้าจะให้ผู้ชมทำเองก็ มันออกจะยากไปหน่อยท่านผู้ชมคงจะไม่ไหว และใช่สภาพผมตอนนี้ ป่วย อ่า ดูเสียงให้สิ คือการตั้งค่าพื้นฐานแอดภาพเข้าไปทุกคนก็น่าจะ เห็นผ่านๆกันมาบ้างจากคลิปที่แล้วน่าจะนะ ผมไม่รู้ว่าที่เข้ามานี่ คนเก่าหรือคนใหม่แต่ ย้อนกลับดูคลิปเก่าหน่อยก็ดี เอาละ กดตรงนี้นะครับ และผมจะให้โมเดลคุณ ไป โอเค จงรับสิ่งนี้ไป ผมจะเอา โมเดลยัดไปใน ข่าวผมแล้วก็ ให้ลิงก์ของผม หลังจากนั้นท่านผู้ชมก็ไปกดลิงก์นั้นและโหลดมา สอง อันนี้ ถ้า skin มัน bug ให้ใช้อีกอันนะครับ เพราะว่ามันสลับแขนเล็กแขนใหญ่ ซึ่งพูดง่ายๆ มันยังไม่สมบูรณ์ หลังจากกดแล้วก็ติ๊กไปเลยครับ ได้แล้ว แค่นี้แหละ มันง่ายใช่ไหมล่ะ ง่ายจากวิธีที่ผมทำเมื่อกี้เป็น ร้อยล้านอย่างนั้น เซฟเลยครับ จบ แค่นี้แหละ ง่ายดีชีวิต และตอนนี้ผมขอดออะไรกูพูดเลย ขอตัวไปพักผ่อนก่อนไม่ไหวแล้ว ตัวแตก ส่วนที่เห็นขามาลอยๆนี่ก็อย่าไปแก้มันนะ ไม่งั้น ตัวท่านผู้ชมได้ติดกับพื้นแน่ หรือไม่ขาก็อยู่ตรงตัว หัวกระจุยไปที่แขน หรือหนักกว่านั้นก็หายทั้งตัว